เบสครับผมวิชยาอัธมาศครับทำเรื่องพี่น้องสองคนมาทำบุญให้พ่อกัน แล้วก็ อืม ประมาณนั้นครับ
多么熟悉的声音，陪我多少年风和雨，从来不需要想起，永远也不会忘记。没有天哪有地，没有地哪有家，没有家哪有你，没有你哪有我。假如你不曾养育我，给我温暖的生活。假如你不曾保护我，
ได้นักแสดงสองคนครับชวนกับพี่อิ๋วก็มีความเชื้อสายจีนเนาะ
我的命运将会是什么？
ก็เลยเป็นเรื่องในครอบครัวคนเชื้อสายจีนครับ
是你抚养我长
ต้องคุยต้องมองใครมองกล้องหรือมองมือเอามองกล้องโอเคได้ขอโทษสวัสดีครับชื่อชวน <laughs> เบสมีหลักๆให้ครับว่าจะพาไปถึงไหนตรงไหนยังไงบ้างแล้วก็แต่พวกรายละเอียดข้างในก็คือ improvise กับพี่อิ๋วก่อนที่จะมาเล่นบ้างแล้วพอมาถึงตอนเล่นก็คือเหมือนเป็น checkpoint checkpoint อะเราก็จะรู้ว่าเราต้องพูดเรื่องประมาณไหนประมาณไหนไปตรงไหนอะไรเงี้ยครับ ถ้าถ้าของตัวเองคือกลัวหลุด <laughs> มันรู้สึกว่าแบบว่าบางอันมันก็ตลกจริงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเวลาซ้อมมันไม่เคยมีคนดูเราไม่รู้ว่าเขาจะขำหรือเขาจะไม่ขำหรือ reaction มันจะเป็นยังไงพอมันเป็นรอบแรกมันก็เลยตื่นเต้นตรงที่ว่า เอ๊ะเราจะเจอ feedback แบบไหนนะระหว่างที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ข้างซ้าย อย่าเท้าเก้าอี้ดิ อย่างที่รู้ๆกันมันมีแบบละครสไตล์เบสวิชยะเบสจะมีความแบบ ไม่เป็นปกติ <laughs> จะเรียกว่าอะไรไม่เป็นแบบสิ่งที่เราคุ้นเคยสิ่งที่เราเห็นเห็นกันเสียวอึ้งทึ่งมากเออมันตรงข้ามกับความคุ้นเคยอย่างแรง บุคลิกมีการลดทอนลงมาจากจังหวะในชีวิตประจำวันสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอะไรเงี้ย
สวัสดีครับพี่ฟ้าพี่ฟ้าแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ครับ สายฟ้าตนานาครับ นักแสดงครับ
พี่พี่ฟ้ารู้สึกยังไงครับที่ที่ได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วแบบว่าต้อง
ต้องต้องยังไงครับ
นิ่งตลอดเลยครับ
อ๋อ ยากครับ คือเราเนี่ยจะต้องฝึกเหลือกตาให้นานๆครับห้ามกระพริบตาครับ
ครับ
เพราะว่า เออ โทษครับ คังครับ ขอไมค์หน่อยครับ
อ๋อไม่
ครับพี่เสียงเสียงแหบ
ครับผม การแสดงเรื่องนี้ค่อนสส่วนตัวผมว่าค่อนข้างยากนะครับพี่ฟ้าคิดเห็นยังไงบ้างครับเรื่อง
ยากครับ
เรื่องนี้ครับ
คือการที่เราจะสงบนิ่งได้ขนาดนี้เนี่ย เราต้องทำสมาธิครับ ต้องทำการบ้านครับ
เรียกว่าต้องแบบว่านิ่งๆนะ
ใช่ครับ นิ่งๆ ต้องจำบทพูด ต้องทรงตัวอยู่บนนี้ โทษครับคังครับ ไมค์บังหน้าพี่ครับ เออเออโอเค การทรงตัวอยู่บนหิ้งเนี่ยเราต้องฝึกกัน
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครั้งครับยังไม่จบครับ
มันเป็นเรื่องสายใยมันเป็นเรื่องห้วงเวลาอะไรเงี้ยมันเหมือนได้กลับมาสูดกลิ่นห้วงเวลาเก่าๆอีกทีนึงแต่ไม่ได้แบบดราม่า sentimental อะไรนะคะก็มา enjoy กันเหมือนเดิม
ฝากให้มาดู <laughs> นี่พูดพูดแบบนี้กับละครทุกเรื่องเลยนะคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับคนที่ไม่เคยดูละครโรงเล็กมาก่อน คือบางทีโรงเล็กมันก็ยังมีนักแสดงหลายคนไงมีอะไรอย่างนี้บ้างแต่เรื่องนี้แบบเอ้ยเล่นแค่สองคนแล้วก็สบายๆฉากไม่ได้เปลี่ยนมากแสงไม่ได้เปลี่ยนมากแต่มันมันมีเรื่องความสัมพันธ์มันมีอะไรบางอย่างที่คิดว่า ถ้าได้ลองมาดูน่าจะน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
ก็ นั่นแหละครับอยากให้มาดูกันจะได้เพลินๆ กันหวังว่าจะ เพลินครับ ขอบคุณครับ